ฮัลโหล สวัสดีทุกคนกลับมาเจอกับน้องแองจี้กันอีกครั้งนึงนะแจมา จำกันตอนนั้นได้มาที่เราไปแอบไปว่ายน้ำที่บ้านหลังนึงแล้วเขาก็ ไล่ฉันออกจากบ้าน เหมือนหมูเหมือนหมา ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด แองจี้ไม่ได้ทำอะไรผิด แองจี้แค่อยากว่ายน้ำ แองจี้แค่ร้อน แล้วบ้านแองจี้ไม่มีสระว่ายน้ำ ทำไมต้องไล่แองจี้ออกไปนอกบ้านด้วย แองจี้รู้สึกเสียใจแล้ว very very sad โอเค แองจี้เป็นผู้หญิงที่เจ็บและจำ เจ็บและจำ แต่ว่าแองจี้ไม่อาฆาตแค้นนะคะ เพราะว่าแองจี้สวยกว่านั้นนะคะ แองจี้เจ็บและจำ วันนี้เราจะไปรื้อฟื้นความจำของคนที่บ้านหลังนั้นที่กระทำกับฉันเอาไว้ <laughs> เธอดูในห้องนี้นะคะว่ามีอะไร อาจจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าไฟมันไม่ติดนะคะ แป๊บนึงนะคะ เปิดไฟก่อนนะคะ ทุกดวง เธอนี่ เห็นสิ่งนี้ใช่ไหม ฉันจะเอาสิ่งนี้เนี่ยแหละ ก็เป็น ฉันจะมีปืนสั้น กับปืน sniper ฉันจะเอาสองอย่างใส่กระเป๋านะคะ ตรงนี้ มึงเจอกูแน่อีบ้านหลังนั้น ก่อนอื่นตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วใช่ไหม ดีเลย ฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ทุกวัน ทุกวัน ทุกวันไหนนะ วันสามนะ ฉันจะใส่ชุดปฏิบัติการลับ แองจี้ค่ะ หนูเปลี่ยนชุดสิคะลูก แองจี้ ชึง นี่ก็คือชุดปฏิบัติการลับของน้องแองจี้ โอเค เรียบร้อยแล้ว อุ้ยทำไมมันไม่มืดสักทีคะ นี่มันกี่โมงแล้ว จะทุ่มหนึ่ง ทำไมมืดช้าจังเลยอะ ไม่เป็นไร เราจะมาที่ครอบครัวนี้ เจอกันแน่ เจอกันแน่ สิ่งที่เธอทำฉันเอาไว้ให้ฉันรู้สึก เสียใจ ฉันรู้สึกว่าฉันโดนหักหน้าจากการไล่ออกนอกบ้าน ฉันจำไม่ลืม มือ โดนฉันแน่ ไป แองจี้ ขับรถก่อน นี่ ขับรถถึงไหนแล้ว ดูน้องแองจี้ขับรถแป๊บหนึ่ง แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึง นางขับรถเร็วมาก เชิง ถึงแล้ว ก่อนอื่นนะคะ ฉันจะถือปืนก่อน ฉันจะใช้ปืนสั้นก่อน กดที่อาวุธ แล้วก็ carry weapon ไปที่นี่ ไหนมองมาที่หน้าต่างสิดูสิว่ามีใครอยู่บ้านมั่งอะ แอบดูสิ
Targe.
แป๊บนะ อุ๊ย มีชะนีเด็กหนึ่งคน ไง อุ๊ย มีคนที่สระว่ายน้ำหนึ่งคน สองเลยนะ บ้านหลังนี้ไม่มี5คน ฉันจำได้ มีใครอีกไหมอะ มันหายไปไหนกันหมด ทำไมเจอแค่2คนเองไงอ๋อนี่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 มีคนตรงนี้อีก ตัวแม่3คนอ่ะนี่นี่นี่เด็กทำกันบ้านอีก4คนมี4คนเหรอ ยังไง เอ๊ะฉันจำได้ว่ามี5คนป่ะ อ๋อนี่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 แล้วก็เด็กเล็กนี่อีกคนหนึ่ง6คน5คนโอเคครบละ เรียบร้อย ดีมากคนอยู่กันครบใช่ไหม มานี่ มานี่เลย แองจี้หล่อนไม่ต้องมองแล้วหล่อนไปตรงสระว่ายน้ำก่อน นะจ๊ะตรงนี้คนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมดี ขึ้นมาสิ ไม่ขึ้นใช่ไหมได้ฉันจะกดอ่ะอาวุธหายว่ะ carry weapon ฉันก็กดที่ตัวฉันเองฉันก็กดที่ชุด นี่เข้าสู่โหมดปืนตายแน่1 2 3ปัง นี่ตายคาสระน้ำเลยค่ะ คือเสียงปืนมันไม่มีไงฉันก็เลยต้องพากให้ดังปัง นี่ตายไปแล้ว1ศพ เป็นอย่างไรล่ะเอาหายไปไหนละ จมน้ำตายอ้าวอีตานี่แอบเห็นว่า มึงเห็นกูใช่ไหม ดี อุ้ยอุ้ยแองจี้เดี๋ยวคนเห็นเธอนะคะเธอมาแอบก่อนนะคะ แอบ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 นี่เดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวมีคนเห็นเดี๋ยวมีคนเห็น ตายไปแล้ว1ศพ ตรงนั้นใช่ไหมโดนแน่ แองจี้หนูมาตรงนี้ลูก แบบนะ ฉันก็จะเลือกตรงนี้ฉันก็กดปุ่มชุด ศพต่อไปจะยิงโดนไหมเนี่ยไกลเหลือเกิน1 2 3ปัง นี่แน่ เป็นนะคะ แต่คนนี้ชื่อเจคเนี่ยเป็นคนต่อไปเดี๋ยวรอนางตายกัน แองจี้นางใส่สีดำไงแหมดูเนียนกว่าความมืดมากเลย เฮ้ยตายไปแล้ว1เหลืออีก4ไม่ต้องร้องไห้หรอกเดี๋ยวก็ถึงตาเธอนะจะตรงนั้น อ้าวมันจับมือกันเฉยเลยว่ะ แบบด้วยความยินดีที่เป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยเลย ตายไปแล้ว1นะคะบ้านหลังนี้ทำฉันเอาไว้ ต่อไปตาแกแกตายสิแกฉันยิงแกไปเมื่อตะกี้เนี่ยทำไมแกไม่ตายอ่ะ ไม่ตายใช่ไหมได้ไม่เป็นไร แองจี้หนูมานี่ลูก ไอ้ยะ นี่นะ แองจี้เอ้ามันหนีเข้าบ้านวะเธอ ก่อนอื่นฉันต้องปิดไฟก่อนดวงนี่เนี่ย เดี๋ยวเห็นฉัน ฉันก็จะมาเคาะประตูมันอยู่ในบ้านของทุกคนใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉะนั้นฉันต้องเข้าไปในบ้าน เมื่อกี้ยิงไปแล้วสงสัยยิงไม่โดน ติ๊งตอง ฉันกดชูดเลยแล้วกัน นี่ใครออกมานอกบ้านมึงโดนกูยิงแน่ ออกมาสิ ออกมา ออกมาเลย เอาปืนจ่อตอนนี้ฉันกำลังเอาปืนจ่อหน้าบ้านอยู่เนี่ย เฮ้ยไม่ออกมาวะ เฮ้ยมาดิเฮ้ย เฮ้ยได้ยินเสียงเปิดประตู เฮ้ยทำไมไม่ออกมา ไม่ออกมาฉันจะยิงแล้วนะฉันยิงประตูบ้านเธอแล้วนะ ยิงโคมไฟก่อนทำไมมันไม่ออกมา ฉันกดออดแล้วนะนี่เนี่ยปั้ง ยิงไฟก็ได้วะ อ๋อไอเด็กนี่กำลังชวนฉันเข้ามาใช่ไหม
Irfna. Gaba.
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนี่เด็กมันออกมาแล้วเธอ สวัสดีครับขอเข้าบ้านหน่อยนะครับฉันปลอมเสียงนิดนึงฉันทำเสียงผู้หญิงไม่ได้หรอกเขารู้ว่าฉันเป็นใครนะคะตรงนี้สวัสดีครับขอเข้าบ้านหน่อยนะครับ ไม่รู้เรื่องซะแล้วนางเด็กผีนี่ ชูดนี่เนี่ยเอาไปตาแกนั้นนางเด็ก ตาซะเถอะมึง ใส่หมวกไม่ช่วยอะไรนี่ยิงแสกหน้าเลยปัง อุ้ยทำไมตัวยาวขึ้นคะ เด็กคนนี้ตายแล้วอันเลิศ เดี๋ยวฉันหายตัวมาห้องนี้ก่อน เดี๋ยวคนที่บ้านมันเห็น ชวีบนี่เน่ ใช้ sniper มั้งไหม เปลี่ยนปืนมั้งดีกว่าเนาะ ใส่ในกระเป๋าซิมอ่ะเดี๋ยวฉันจะถือ sniper อ่ะฉันเก็บปืนอันนี้ก่อน ยมทูตมารับตัว ไปแล้วเด็กคนนี้ตายไปแล้วคราวนี้เหลืออีก3คนในบ้านหลังนี้ เอ๊ะอยู่ร้องไห้กัน ล่ำลากันไปก่อน แองจี้หล่อนไม่ต้องมาไว้ทุกข์ให้เขาแหมเธอจะไปไว้ทุกข์ให้เขาทำไมเดี๋ยวทำไมใครเปิดเพลงดังครับบ้านหลังนี้ฉันรำคาญมากฉันลบเพลงก่อน แหมร้องไห้กันยายไม่ต้องมาร้องไห้เลยนะคราวที่แล้วเธอทำฉันเอาไว้ฉันไม่ลืม เหลืออีก3เหลือเด็กกับผู้หญิง ขอชีวิตเหรอคะ <laughs> ไม่มีวันซะหรอก ร้องกันเลยร้องกันเข้าไป <laughs> แองจี้เราจะไปเปิดเพลงทำไมคะ โอเคเรียบร้อยตายไปแล้ว2เหลืออีก3ใครอยากเห็น sniper บ้างเดี๋ยวฉันจะใช้แบบฉันพูดผิดพูดถูกนะคะฉันจะใช้ sniper ให้ดู อะไรอ๋อนี่นอนหลับอยู่ใช่ไหมดี ตายคาเตียงแน่มึง มีตายคาสระน้ำ1คนต่อมาตายบนเตียงนะจ๊ะ หนูนอนหลับใช่ไหมพวกคนพวกนี้มันคงมองไม่เห็นฉันนะเธอเพราะว่าฉันใส่ชุดดำแล้วไฟก็มืดนะไม่มีการแบบเปิดไฟอะไรอย่างนี้ เพราะว่าฉันตัดระบบไฟของบ้านนี้ไปแล้วฉันถือ sniper เตรียมพร้อม ต่อไปก็คือเด็กคนนี้ตายแน่ 1 2 3ปุ้ง โอ้โห โอ้โห <laughs> เฮ้ยทำไมมันระเบิดแรงขนาดนี้เธอ ระเบิดแรงมากเอาลุกขึ้นมายังไงเอาลุกขึ้นมาตายว่ะ เลิศ นางเด็กคนนี้หลับใช่ไหมเฮ้ยมันตื่นเลยว่ะมันรู้ว่ะมันตื่น โหเมื่อกี้แบบระเบิดสุดยอด ไปไหนอ๋อไปดู อ๋อไปดูอ๋อ โหเธอระเบิดแรงมากอะเธอ เลิศมากอะ แป๊บนึงนะอ๋อฉันรู้แล้วห้ามยิงห้ามฆ่าคนต่อไประหว่างที่ไอ้มัจจุราชเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะมันมาเพราะไม่งั้นมันจะไม่ตายเว้ยต้องรอให้มัจจุราชมันไปก่อน โสนาน่า ใครจะเป็นรายต่อไป ล่ำรากันให้พอนะคะเหลือเธออีก2คน ฉันไม่ปล่อยไว้หรอกเดี๋ยวเธอไปแจ้งความ ปล่อยไว้ไม่ได้หรอกนะคะเธอตรงนั้น ร้องไห้ไปเลย เอาละใครจะเป็นศพต่อไป ฉันยิงผีได้ไหม เดี๋ยวเดินเข้ามาในห้องสิ ถ้าฉันยิงผีได้ไหม ยิงซ้ำยิงซากอะยิงซ้ำยิงซ้ำยิงซากยิงซ้อนซ่อนเงื่อน ตายแล้วตายอีกไงอ้ายมันหลงมันหายไปแล้วเธอยิงไม่ทันว่ะอ้าวหายไปหมดเลย อารมณ์เสียนะคะ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เหลืออีก2ศพ ต่อไปจะเป็นใคร ชูด มันมองไม่เห็นฉันค่ะเพราะฉันใส่ชุดดำมึงตาย ปัง นี่แน่ อีก1ศพ เหลือคนสุดท้ายก็คือชนีนาง ลองให้ไปเลยลองให้ไปเลย นางนี้นะคราวที่แล้วนะ ทำฉันว่าเจ็บแสบมาก มันไล่ฉันออกนอกบ้าน เหลืออีก1คนตายกันหมดครอบครัวเลย มันตายกันหมดครอบครัวแล้วเธอ อันนี้เหลือนางแม่นะคนสุดท้ายแล้วนะ เป็นไงล่ะ โหเมื่อกี้นี่ระเบิดแบบ ระเบิดร้ายแรงมากอะบุ้มเมื่อกี้เธอเห็นใช่ไหมบุ้มโอ้โหสุดยอด สุดๆไปเลยเพ่ อ๋อแสดงว่า ถ้ามันนอนหลับแล้วยิงมันจะระเบิดใช่ไหมอะหรือยังไง ตายไปอีก1ศพเหลือคนเดียว The Sims เป็นเกมโลกสวยนะคะบอกเลยฉันก็เล่นแบบโลกสวยเนี่ยเป็นไงสวยไหมล่ะ สวยสะพรั่งพรูดู sniper ฉันสิใหญ่อลังการมากปืนฉันใหญ่ยักษ์มาก อ้ายมีการจับมือกับยมทูตยมบาลเนี่ยเธอ โอ้ยฉันหิวข้าวแล้วนะเนี่ย ชีนางก็ร้องไห้อยู่นั่นแหละ ร้องไห้อะไม่ได้ช่วยให้กลับมาหรอกนะ หยุดร้องได้แล้วค่ะเดี๋ยวฉันจะส่งเธอตามคนในครอบครัวเธอไป ชูด อยู่ไหนอยู่ไหนอ้ายจะหนีฉันไปไหน วิ่ง มันหนีฉันได้นะคะเธอ
Ta, ta.
ฉันยิงไม่ทัน โว้ยมันไล่ฉันออกไปข้างนอกว่ะ น้อยแน่ ยิงไม่ทันเมื่อกี้เนี่ยอารมณ์เสีย รอดตายไปนะเธอ ได้ได้ได้ รอดตายไปนะ ไม่เป็นไรค่ะ
Mm.
ฉันมีวิธีการที่จะล่อนางให้ออกมานอกบ้าน เดี๋ยวฉันจะว่ายน้ำ <laughs> เดี๋ยวนะ ฉันจะแก้ผ้าว่ายน้ำดีกว่าฉันจะหนาวตายไหมเนี่ย คือคราวที่แล้วฉันว่ายน้ำใช่ไหมมันไล่ฉันออกนอกบ้านว่ะโหตอนนี้อากาศหนาวด้วยอะเธอ มันเป็น
Huh?
แบบนึงนะฉันจะเปิดไฟนึงฉันมองไม่เห็นเลย ไฟทุกดวง ชึงเฮ้ยมีหิมะด้วยอะเธอ
Oh.
ฉันแก้ผ้าว่ายน้ำด้วยนะอุ้ยตายแล้วเห็นฉันแก้ผ้าเนี่ยไม่เป็นไรนะคะมันมืด เดี๋ยวนางจะออกมาไล่ฉันออกนอกบ้านเว้ยถ้าฉันแก้ผ้าว่ายน้ำเนี่ยแต่ตอนนี้ฉันแบบว่า ฉันว่าฉันต้อง หนาวตายแน่เลยอะ เป็นการกระทำที่บ้ามาก ออกมาสิคะ ออกมานะจ๊ะ ทำไมไม่ออกมาล่ะคะฉันว่ายน้ำอยู่ที่บ้านเธอเนี่ยคือเรียกเธอยังมาไล่ฉันอยู่เลยอ่ะ อ๋อมันหนาวว่ะแองจี้บอกโอ้หนูหนาวค่ะหนาวจนนมแข็งไปหมดแล้วนะ ขึ้นก่อน ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่23ฟาเรนไฮต์ก็ประมาณสัก10องศาเซลเซียสได้ ว่ายน้ำก่อนนะคะ ทำไมไม่ออกมาล่ะไล่ฉันสิออกมาไล่ฉันสิเธอ ฉันกำลังรอให้มันออกมานอกบ้านฉันจะได้ จัดการมัน แหมสะใจเหลือเกิน ทำไมไม่ออกมาล่ะ แองจี้บอกหนูหนาวอะอยากให้หนูว่ายน้ำได้ไหมหนูหนาวมากเลยตอนนี้
Bonza. Mm-hmm. Dremble Bozak.
จ่ายแล้วทำไมคอมฉันดังคะ แล้วเธอตอนนี้มันตี 5แล้วอะมันสามารถ กดกริ่งเคาะประตูได้อีกครั้งหนึ่ง
Oh. Gazane.
โอเคเลิศ ฉันจะเรียกเธอค่ะเปิดประตูให้หน่อยค่ะอุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้วฉันใส่ชุดนี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวไม่เห็นหน้าฉันค่ะเดี๋ยวไม่รู้ว่าฉันคือใคร แต่ก็ไม่เป็นไรมาเพราะว่ายังไงเดี๋ยวก็จะตายอยู่ดีแหละ ถือปืนก่อนฉันถือปืนก่อน กดออดไหม โอ้ยหิวข้าว จริงๆบอกหนูหิวข้าวแล้วนะ
Bembe.
ออกมาสิ ออกมาสิ โดนยิงแน่
Nerky.
ทำไมไม่ออกมาล่ะ อ๋อ มันอยู่ข้างบน มันกำลังเดินลงมาข้างล่างอยู่ เมื่อกี้เห็นเงาแวบๆอยู่ข้างบนบ้าน มันกำลังลงมาอยู่นิดนึง รอนางแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะคุณนายของบ้านหลังนี้ เธอวิ่งไปไหน อะไรของเธอแองจี้ เธอวิ่งมาตรงนี้ทำไม
<laughs>
อะไรของหล่อน ฉันเริ่มง่วงนอนแล้วแป๊บนึงนะ อ๋อ ทำไมอ่ะอ้าว
Chippy Kauzibby to Weene.
มาชี้หน้าด่าฉันเหรอ ได้ ฉันรู้จักฉันน้อยไปซะแล้ว มาชี้หน้าด่าฉันว่าเธอ อ้าว อะไรกัน
Nerpsim. Boogala Dorsey.
ต้องเจอ sniper กูแล้วแหละงานนี้
Webbit Dizo. Yeldu.
อะไรอ่ะ ฉันมาดีนะ ฉันแค่จะมาแสดงความเสียใจกับคนในครอบครัวของเธอที่เพิ่งเสียไป เนี่ยฉันได้ข่าวฉันก็มา แบบไหน หนึ่ง สอง สาม ปัง ไม่โดน
Oh, oh.
โอ้ยโดนว่ะ โดน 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 นี่ ตายคาประตูบ้านเลย เฮ้อ สมน้ำหน้า เป็นอย่างไรล่ะ ตายกันที่หมดบ้านนี่แหละ นี่ แหม มันไม่ให้ฉันเข้าบ้าน แต่ก็ไม่เป็นไร ฉันยิงทันนะคะคราวนี้ ฉันเป็นนักแม่นปืนนะคะคราวนี้ <laughs> เห็นสมหน้าที่แท้แบบ เห็นสมหน้าที่แท้จริงของฉันไปแล้ว หล่อนก็ไม่มีวันที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ฉันบอกเลย แต่ฉันก็มีความสุขมากที่คนในบ้านนี้ตายกันหมดทั้งบ้านเลยนะจะเธอตรงนี้ ฮ่อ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  เป็นผีกันไปให้หมดเลย เฮ้อ สะใจและ เฮ้อ ตายกันหมดบ้านแล้วแหละแองจี้ พี่ว่าหนูกลับบ้านได้แล้วแหละแองจี้ภารกิจของหนูเสร็จสิ้นลงแล้ว
Ha ha. Nangsa.
ไม่โดนตำรวจจับด้วยนะเธอ โชคดีไปเลย คือถ้ายิงในบ้านเนี่ย ไม่โดนอะไร แต่ถ้าไปยิงนอกบ้านถือปืนสุ่มสี่สุ่มห้า ไปยิงคนตามแบบสวนสาธารณะอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะโดนตำรวจจับนะคะเธอ โอ้ยกลับบ้านแล้วนะคะ ภารกิจฉันเสร็จแล้ว ฉัน อุ๊ย ทำไมฉันตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันต่ำต้อย ไม่เป็นไร โอเค สำหรับครั้งนี้เราก็เสร็จสิ้น ฉันบอกเลย ใครมาทำให้ฉันเกิดความอับอายขายขี้หน้า ต่อสาธารณชน in the public เธอไม่มีวันแน่ เฮ้ย ฉันใส่ชุดนี้ไม่ได้ เดี๋ยวคนรู้ว่าฉันเป็นโจรฆ่าตัดตอนไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ฉันเปลี่ยนชุดก่อน ชุดทุกวันนะคะ ชุดวันสองนะคะ เปลี่ยนชุดก่อน แองจี้ หนูเปลี่ยนชุดคืนก่อน อย่าใส่ชุดนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
Vazer.
เปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้ ชึงนี่ ไม่มีใครรู้แล้วแหละว่าฉันไปฆ่าคนบ้านนั้นตายยกครอบครัวเพราะว่า คนที่เห็นโฉมหน้าฉันก็มีคนเดียวก็คือนางแม่ของบ้านหลังนั้นแต่นางแม่ก็ตายไปแล้วก็ไม่มีใครรู้อุ๊ยเธอฉันเจอผีนะคะ เดี๋ยวฉันจะยิงผี ฉันจะยิงผี ทำไงฉันถือปืนแป๊บหนึ่ง ปืนเล็กก็พอ ฉันจะยิงผีแป๊บนึงนะฉันน่ะเกลียดนางผีนางนี้มานานแล้วอุ้ยผีมันหายไปไหนแล้ววะ แหมไม่ทัน
Lorenzo.
ไม่ทัน ไม่เป็นไร แหม ยิงไม่ทัน คือประเด็นคือฉันโดนผีนางนั้นตบหน้าฉันมาหลายรอบแล้ว ฉันยิงมันไม่ได้ฉันยิงหลุมศพมันก็ได้วะ จริงๆมาหลุมศพมันเลย คือประเด็นคือยิงไม่ทัน ยิงผีไม่ทันยิงหลุมมันก็ได้ เพื่อความสะใจหลุมไหนแฟรมมีทั้ง3หลุม ฉันก็ไม่รู้ว่าหลุมไหนอะเธอ แองจี้เสร็จแล้วกดชูด หลุมไหนแฟร หลุมเนี้ยมั้งยิงไปเลยปุ้ง นี่แน่ ว้ายผีออกมาอีกแล้วนู่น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  ผีมันบอกว่าหิวข้าวอ่ะ ชูด ฉันจะยิงเธอ ฉันจะยิงเธอปุ้ง อุ้ยนี่ใครเนี่ยผีเหรอเฮ้ยทำไมผีออกมากันใหญ่เลยเธอมันเกิดอะไรขึ้น ฉันยิงให้หมดทุกคนเลย เดี๋ยวนะฉันจะถือ sniper แป๊บนึงนะฉันเอา sniper ยิงผีอุ้ยไม่ได้กดผิดแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะใส่ในกระเป๋าซิม แล้วก็ carry weapon โอ้ยมันลอยเข้าไปในบ้านเว้ยฉันต้องตามเข้าไปในบ้านก่อน โอ้ยอะไรกันเนี่ยพวกผีพวกนี้เนี่ย มาทำกับข้าวบ้านฉันกิน เมื่อกี้ฉันยิงไปสงสัยยิงไม่โดนนะผีไม่เป็นไร เอ๊ะแต่ผีมันตายซ้ำตายซ้อนได้ไหมเนี่ย ตายแล้วตายอีกเงี้ย โดน sniper ฉันแน่ หนึ่งสองสาม ยิงหัวเลยปุ้ง ทำไมผีไม่เป็นไรอ่ะ เป็นไรหรือเปล่า เฮ้ย ตายสิมึง มึงเป็นผีมึงก็ต้องตาย เดี๋ยวนะฉันรู้สึกว่าผีตัวผู้ชายมันมา เข้าสิงสิ่งของบ้านฉัน นั่นนะโอ้ยผีตัวแม่ยิงมันไม่เป็นไรอะเธอไม่เป็นไรฉันยิงผีตัวพ่อ เดี๋ยวรอก่อน อุ้ยมีเสียงซูมปืนเนี่ยเธอ ยินป่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อุ้ยเกิดอะไรขึ้นคะ หนึ่ง เอาตายแล้วคอมฉันเกิดอะไรขึ้น หนึ่งสองสามปัง เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ไม่มันดัง อุ้ยฉันยิงผีแล้วผีมันไม่ตายอะเธอ ฉันยิงนี่ไหม ฉันไม่ยิงเด็กเด็กส่งหนังสือพิมพ์ไหม อารมณ์เสีย แองจี้มีเด็กส่งหนังสือพิมพ์มาลูก
Ah, tube.
แองจี้มึงมานี่ก่อนเร็ว ฉันจะยิงเด็กส่งหนังสือพิมพ์นะคะตรงนี้ฉันจะโดนตำรวจจับไหมเนี่ย ถือ carry weapon เรียบร้อย เรียบร้อยนะแองจี้นะ ต่อมา หนูก็กดตรงนี้ค่ะลูก แล้วหนูก็ชูนนะจ๊ะ เด็กส่งหนังสือพิมพ์ตายแน่แป๊บนึง เล็งก่อน ไม่รอดแน่เด็กคนนี้ ปังว้ายยิงไม่โดนนะคะเธอตรงนั้น เด็กมันอยู่ไม่นิ่งว่ะ เอาใหม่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  เล็งใหม่ เมื่อกี้เล็งไม่โดนว่ะ หนึ่งสองสามปัง ว้ายฉันยิงไม่โดนอีกแล้ว เด็กมันจะหนีไปแล้วนะ มามามา อ๋อยเด็กหายไปไหนแล้ว ยิงไม่ทันนะคะเธอ อารมณ์เสียอ้อย เด็กมันหนีไปแล้วเธอ รอดตายไปนะ เฮ้อ โอเค ไม่เป็นไร ยิงผีผีก็ไม่ตาย ยิงเด็กก็ไม่โดน แต่บ้านหลังนั้นตายทั้งบ้านไม่เป็นไรนะคะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย ฮ่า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 